วันนี้เราจะทำจิ๊กซอว์จากแผงไข่
ชอบฟิซซีพัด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  ผมไม่ได้ทำผิดแม่งเลย
ไหน
เนี่ย
ไม่ได้เด็กกันไกลพังเป่ายิงฉุบ
ยิง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
ยิงฉุบ กูเริ่มก่อน
ทำไมมันเร็วจังอะ
แล้ว กู
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ โอ้ยไม่ใช่
ฟริซซีฟริซซีพลัสนึบนึบนับนับนึบนึบนับนับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องฟีซี
ฮัลโหลครับ ฟริซซี่ Channel วันนี้เราอยู่กับขนม
มาเหลือกับชม Frit-C พลัส
ว้าว แล้วก็
มีรสบลูเบอร์รี่รสสตรอเบอรี่
ใช่
แล้วก็มีรสองุ่น
กับรสโคล่า
แล้วก็รสลิ้นจี่กับรสบับเบิ้ลกามเป็นรสใหม่นะคะ
บับ รสเลย
ไป
การใช้ของมีคมควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะครับ
นี่
กลิ่นหอม
กินเหมือนแบบไอติมหมากฝรั่ง
เปรี้ยวดี
หวาน ถ้าเพื่อนๆอยากลองไปซื้อกันได้ที่ร้านค้าทั่วไปเลยนะคะ
5 บาท
5 บาท วันนี้เราจะทำจิ๊กซอว์จากแผงไข่
อุปกรณ์ก็มี
กรรไกร คัตเตอร์ และก็มีสีตามใจชอบนะคะ
เตอร์ ควรอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นของมีคม
และก็มีน้ำกับพู่กัน แผงไข
แล้วก็มี
่ 2แผง
ว้าว
อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวจิ๊กซอว์ขยับได้ มันต่อได้ด้วย
แข่งกันใครได้ทำเวลาได้น้อยสุด
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมก็ได้พร้อมก็พร้อม Let's go
เริ่มจากสีม่วงก่อนเลย
นี่นะครับทุกคนก็จะสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะครับ
หนูกำลังจะทำเป็นรูปแบบช่องสี่ช่อง ก็หนูจะต้องป้ายไปก่อนว่าหนูจะระบายอันนี้
ไม่รู้สิ เป็นบรรยากาศที่เงียบมากนะครับ
เราต้องใช้สมาธิระบายไปทีละจุด
สมา ธิ โอ๊ยช่วยด้วย
กูด
แหวก
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
สีมัน
เลอะไปหมดแล้วอ่ะ
ชอบฟิซซีผัดพัดพัดพัดอะไรที่สุดรสอะไรที่สุด
ชอบรสใหม่เพราะมันอร่อยมากหอมมากก็อร่อยมากเลย
โคล่า หนึบ เหนียวหนึบหนับ
มันหนึบ มันก็หนึบทุกรสไหมเพราะมันคือกัมมี่อ่ะ
ไม่ ดูไปดูมาอันนี้เหมือนไม่ได้ระบายเลย
กูต้องระบาย3ช่องดีไม่งั้นมันก็ว่างอยู่ช่องนึงมันระบายอันเดียวไม่ได้
ก็จะระบายเป็นสีทำไม อันนี้มันจะกลายเป็น3อันแล้ว
เอาก็เราจะให้มัน3อันเพราะว่าถ้าเกิดมันอันเดียวมันก็ต่อกันไม่ได้ดิมันก็ว่างอยู่ช่องนึงอ่ะ
1 2ผมไม่ได้ทำผิด
กูต้องระบายช่องนี้ใหม่เลยนะ
เลิกลักเลิกลัก นี่นะครับ
ตอนนี้นะคะเราระบายเสร็จแล้วเราก็จะรอให้มันแห้งนะคะ
เย้
เย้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 ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จสักที นี่6 โมงเช้าแล้วนะครับ
งั้นเดี๋ยวระหว่างรอเรามากินขนมกันดีกว่า
แค่นี้ก็พอ
อร่อยมาก
ต้องกินอันนี้ อะไรอ่ะวิตามินซีสูง
มันแบบหวานเหมือนเราเลยแบบ เป่ามันออกมาฮะแต่หนูเป่าไม่เป็น กินพร้อมกัน อร่อย
หอมกว่าเดิมอร่อยกว่าเดิม เพื่อนๆครับแห้งแล้วนี่เดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับอย่าลืมอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ
ผู้ปกครอง
นั่นแหละมันเหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย
ผมไม่กล้าใช้พลาสเตอร์เลย
ตัดแบบจิ๋ว ไม่ได้เด็กกันไกลพัง
ยิ่งกว่างัดข้ออีก เปโดเปโดเปโดปาดาปาดาปาดา
อึ๊บได้แล้ว
ได้แล้ว
เนี่ยเราก็เอาอะไรมาสีเด็ด
ตัดได้เลย เปโดเปโดเปโด
กูฉีกก่อนนิดนึง
ขอชิมหน่อย หอมนะ เวลาเราซื้อกรรไกรอ่ะ เราต้องซื้อแบบอันนี้
ไม่พังก็ดีแล้วนะใช่ไหมนี่ได้แล้วอีกอันนึง
อุ้ยยังไม่แห้งเลย
ไหน
เนี่ย
ก็มันอยู่ข้างใต้แกตรงมันไม่เกี่ยวอ่ะ แล้วตรงนี้มันคือ
อันนี้ที่ดูเละเพราะว่าฉีกเอานะ
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้จิ๊กซอว์โทนพาสเทลแล้วจากแผงไข่
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาแข่งกับกูนะคะว่าใครต่อเร็วกว่ากัน เป่ายิ่งฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งฉุบ
ยิงฉุบ
ฉุบ กูเริ่มก่อน 3 2 1
สามสอง
ทำไมมันเร็วจังอะ
แล้ว กู
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ โอ้ไม่ใช่
เออ
เอ๊กูทำเวลาไป53 วินาที ต่อไปตาน้องเอวา3 2 1
ได้แล้ว
เอวา1 นาที 11 วิ
อ้าวไว้
ชนะ นี่นะครับสำหรับใครที่ปิดเทอมแล้วไม่มีอะไรทำนะครับ ก็สามารถมาทำแบบนี้นะครับสำหรับการ
ฝึกสมอง
ฝึกสมองนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นขนมรสใหม่กลิ่นบับเบิ้ลกัม
บับเบิ้ลกัม
บับเบิ้ลกัมนะครับ นี่เป็นรสใหม่นะครับ
ใหม่นะคะซื้อได้ที่ร้านค้าทั่วไป 5 บาทนะคะ
ใช่แต่วันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไล
อย่าลืมกดไลค์
ค์กดแชร์
กด แชร์
และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กด กิ่ง กิ้งกุ้งกิ้ง
ด้วยนะครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ฟริท-ซี พลัส นึบนึบนับนับนึบนึบนับนับ